สวัสดีครับก็สวัสดีสมาชิกทุกคนทุกท่านเนาะนะครับ ผู้ที่กดติดตามและยังไม่ได้กดติดตามเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกด Subscribe หน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลาลงคลิปนะครับจะได้ รู้เนาะว่าได้ลงคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นะครับ จะเป็นการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ลาวพัฒนานะครับของรัฐบาลลาวเนาะให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเดี๋ยวจะไปลงในช่องรองนะครับอย่าลืมไปกดติดตามในช่องรองไว้ด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปฟังการวิเคราะห์กันนะครับคำเตือนเลยนะครับผมนะ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขเกิดจากการคิดคำนวณส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อ่านะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์ของ อ่าครั้งต่อไปนะครับน่าจะเป็นวันพุธนะครับได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าจะเป็นวันพุธนะครับจันทร์พุธศุกร์หนึ่งอาทิตย์มีสามวันนะครับถ้าไม่วันพุธก็ถือว่าเป็น ของวันที่จะออกงวดต่อไปเลยแล้วกันนะครับงวดต่อไปแล้วกันเบื้องต้นผมจะเขียนว่าเป็นวันพุธนะครับเพราะว่าผมได้ยินมาว่า จะออกจันทร์พุธศุกร์เนาะถ้าวันพุธก็จะเป็นวันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบ อ่ายี่สิบ ก่อนที่จะไปฟังวันที่ยี่สิบกันนะครับ เรามาดูนะครับเรามาดูผลการวิเคราะห์ของวันที่ ล่าสุดคือวันที่สิบแปดนะครับผลรางวัลออกที่หนึ่ง ศูนย์แปดนะครับแปดหกหก หนึ่งศูนย์แปด แปดหกหกถ้าผมดูไม่ผิดนะนะครับ ผมว่าผมดูไม่ผิดนะครับ แปดแปดหกหกนะครับอ่านะครับหนึ่งศูนย์แปดแปดหกหกออกอะไรเยี่ยงนี้นะครับดีนะครับเข้ากระจุยกระจายกันอยู่เหมือนกันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับดับอยู่นะครับ อ่านะครับ เป็นไงครับอุตส่าห์เด่นสุดนะครับวงกลมให้เลยรอบนี้วงกลมให้เลยว่าเด่นสุดมานะครับหกมาครับ ตามสเต็ปเลยนะครับงวดนี้ก็ พิกัดตัวเด่นนะครับยากนะครับที่จะไป เบิ้ลบนล่างนะครับ เนาะนะครับก็เข้าใจตามนี้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับมาดูในส่วนของวันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบเนาะวิเคราะห์กันต่อเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไม่ออกวันที่ ยี่สิบ ก็น่าจะออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่เบื้องต้นได้ยินมาว่า หนึ่งอาทิตย์จะออก สาม วันนะครับ ก็ต้องเป็นวันพุธ วันพุธก็วันที่ ยี่สิบ เนาะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า นะครับ มาดูนะครับ ถ้าไม่ออกก็ถือว่าเป็นงวดต่อไปกันเลย งวดที่จะต่อมานี่แหละนะครับ เพราะว่าใช้ผลการคำนวณจากงวดนี้นะครับ อืม มาดูเลขเด่นกันก่อนนะครับ เลขเด่นเนาะ เด่นสอง เอ่อ เลขดำก่อนดีกว่านะครับ ไล่ไปเหมือนเดิม มันก็มาเหมือนเดิมนะครับ ก็มาอยู่นะครับ ก็ไม่ถือว่าหายเนาะนะครับ เดี๋ยวเสียดาย เดี๋ยวถ้าไม่ทำให้นะครับ หลักพันนะครับ หลักร้อย ตามหลักอย่างนี้ผมจะให้ในส่วนของเลขดับกันนะครับ เลขดับเนาะ เลขดับตามหลักกันก่อน มาที่หลักพัน ดับหลักพันนะครับ ดับหลักพันนะครับ ดับที่เลขหกนะครับ ดับหลักพันนะครับ ดับหลักร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ หกอีกเหมือนกันนะครับ ดับหลักร้อย อ่านะครับ ดับหลักสิบกันต่อนะครับ ห้านะครับผม ดับหลักหน่วยครับผม ห้าอีกเหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาดูตัวเด่นกันนะครับมา ห้าเนี่ย ห้ากับหกเนี่ยคือดับดับตามหลักนะครับอาจจะมาสลับหลักกันก็ได้นะครับอืม เจ็ดกับแปดนะครับเป็นเลขเด่นของเจ็ดกับแปดเนาะนะครับ สามตัวก็จะมี เจ็ดนะครับ แปด หกนะครับเจ็ด แปด หกภายในสามตัวนี้มีมาแน่ๆนะครับผมคิดว่านะน่าจะน่าจะมีมาในส่วนของหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับนี่อาจจะมาสองตัวนะครับมีโอกาสมาสองตัวถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็ด แปด หกเนี่ยนะครับ สี่ตัวนะครับมาดูสี่ตัว เจ็ดครับ แปด หก สี่นะครับ เจ็ด แปด หก สี่นะครับ ทีนี้มาดูนะครับเดี๋ยวจะลองประกบให้ดูนะครับ อาจจะไม่ชอบตามที่ผมประกบก็ได้นะครับก็ แล้วแต่นะครับผม แต่ตัวเด่นก็จะนี่นะครับ จะเป็น ตามนี้นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับผม แปดสี่แปดห้าอีกนะครับสองตัวนะครับ เจ็ด เจ็ดห้ากับแปดห้าเนี่ยถือว่าเป็นตัวรองนะครับแต่ห้ากับสี่เนี่ยต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับแต่สี่มันเด่นเพราะห้ามันติดดับเนาะก็จะตามนี้นะครับลองสามตัวให้ดูนะครับทีนี้ สามตัวก็จะเป็น หกเจ็ดแปดนะครับ หก เจ็ดแปด หกเจ็ดเก้า หกแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า ก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้การวิเคราะห์ของวันต่อๆไปนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ